มาเธอมาแล้ว นี่ฉันได้เซรั่มที่ฉันต้องการแล้ว อันนี้ซื้อนะคะ ไม่ได้รับการรีวิว ฉันควรจะเคลมไหมฉันควรจะโชว์ไหมเพราะฉันกลัวว่า <laughs> หน้าฉันค่อนข้างยากอ่ะ ฉันก็เลยกลัวว่าเอ๊ะถ้าฉันใช้แล้วออกมาผลลัพธ์ไม่เป็นที่พึงใจของทุกคน ฉันจะทำเขาเสียชื่อเสียงหรือเปล่า แต่ก็อันนี้ค่ะ อันนี้ซื้อมาเองค่ะ อันนี้ซื้อมาเอง ขออนุญาตนะคะ มา ขอบคุณมากนะคะ ที่ทุกคนเจ็บคอตอนซินค่ะ แต่ว่าถ้าไม่กลืนน้ำลายก็อุ้ย เธอ อุ้ยมันอันใหญ่อยู่นะ ฉันก็ว่าทำไมถึงมันแพง มันใหญ่อยู่นะ เอาเขาแถมนี้มาด้วย มาเดี๋ยวมาดูกันว่า อะไรที่ฉันร้องโหยหวนเรียกหามาตั้งนาน ฉันควรใช้กรรไกรไหม ทุกคนสักครู่จะไปเอากรรไกรดีกว่า มา นี่ค่ะ โชว์ได้แล้วเนาะ ฉันไม่ได้เงินนะฉันเสียตังค์แต่ฉันอยากรีวิว จริงๆ ฉันเคยใช้ของเขามาตัวหนึ่งแล้วฉันรู้สึกว่ามันโอเค ใช้ตัวนี้ใช้ตัวนี้ ฉันรู้สึกว่ามันโอเคค่ะ ฉันก็เลยขยายผลต่อเนื่องในการใช้ part อื่นๆของเขา คือนี่ค่ะ Rojukiss นะคะ ฉันใช้ตัวนี้มาก่อนแล้วฉันก็รู้สึกว่ามันโอเค แต่ตอนเนี้ยเดือนหนึ่งแล้วมั้งที่แบบมันหมดแล้วฉันไม่ได้ซื้ออ่ะ เพราะว่านั่นแหละ <laughs> ฉันใช้ตัวนี้เป็นตัวแรกแล้วฉันก็เลยว่าอุ๊ย มันโอเค ไม่ได้เงินเลยนะเนี่ยไม่ได้เงิน ฉันก็เลยขยายผลเป็นตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้ ตัวนี้ค่ะ สามตัวนี้ อันนี้ไม่ได้เงิน แต่ฉันจะมาลองดูกันว่าหน้าฉันจะอ่อนเยาว์ขึ้นหรือเปล่า ลองดูกัน แค่นั้นค่ะ ไปทำงานต่อก่อน <laughs> เดี๋ยวเย็นนี้ตกรถไปไม่ทัน บ๊ายบาย